เนี่ยพอมีคนมาเชื่อเราเราเข้าใจว่าเรามีธรรมแต่เราไม่เห็นเลยว่าใจ ที่เราทุกข์อยู่ เรายังรักษาเรากลัวทุกอย่างหายไป เราต้องพยายามที่จะทำให้เขาเห็นว่าเรามีปัญญา
ครับ
อะไรยากๆเราจะพูดให้เขาเข้าไม่ถึงเขาไว้
นี่คือ ความคิดผมนะแม่เท่าที่ผมสัมผัสมาอาจจะเป็นวิธีการที่นักปฏิบัติธรรมรุ่นเก่าๆอะไรเนี่ยแม่ที่ติดอยู่ตรงเนี้ย
หลงคือไม่รู้
ครับ
ไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามเพราะยึดในความรู้ของตน อุปสรรคของมรรคผลคือกูรู้แล้ว ทุกๆความรู้มีกูเป็นเจ้าของ
แม่แล้วจะออกจากตรงนี้ยังไงครับ
กลับมาหายใจ อาศัยกำลังสติกำลังสมาธิที่ตั้งมั่นขึ้น แค่นี้แหละพี่หนึ่งสติกับสมาธิ